ครับสวัสดีครับอยู่กับลุงน้อยชาวไร่นะครับ วันนี้พาแม็คนั่มเข้าไร่เพื่อนๆ วันนี้พาแม็คนั่มเข้าไร่อีกแล้ว จอดแต่ตีไว้ วันนี้ไปหาเก็บยาสักสองถังนึง ช่วงท้ายจะถ่ายดูเพื่อนช่วงท้ายรก แล้วก็หา ต้นไม้ไปปลูกไว้แถวไร่เลยเพื่อน เอาต้นพยุงไว้สองต้นแล้วก็มีไผ่ ต้นไผ่ไปปลูกไว้กินหน่อนะ เผื่อยามแล้งยามอดเราได้มีหน่อกินนะเพื่อน ไปแปลงใหญ่เพื่อน แปลงใหญ่นี่ก็อยู่วังพาบใต้นะ ระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณ น่าจะเป็นสิบโลเพื่อน ลองลุงน้อยลองขยับนะขยับล้อ ตอนแรกวิ่งพอเราอัดเร็วปั๊บ มันจะ โดดเพื่อน เลยลองขยับล้อใหม่ เหมือนคล้ายๆเราตั้งศูนย์ใหม่อะ เดี๋ยวนี้ไปลองกันเพื่อน ว่าจะโดดอีกเปล่า ช่วงเร่งไวบนถนนใหญ่นะ ไปกับท่อทะลวงไส้เพื่อนอยากได้ท่อใหม่เพื่อน เดี๋ยวรอกำลังเก็บตังค์อยู่ ครับเดี๋ยวไปเจอกันบนหลังถนนเพื่อนนะ สายพาน เพื่อนเมื่อกี้ลูกเตะมาจากเกาะสายพานนะเมื่อกี้ จอดว่า ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงไร่นะอันนี้เป็นช่วงหน้า นี่นะเพื่อน ช่วงหน้านี้ลุงน้อยเก็บแล้วนะ ย่านี่ก็มันลุงน้อยนะ เดี๋ยวนะเพื่อน เป็นช่วงหน้า เดี๋ยวนี้ลุงน้อยจะไปเก็บช่วงท้ายเพื่อนอันนี้ฝากหนึ่งนะ ไม้ไผ่อาจจะขวางหน่อย นี่ฝากหนึ่งฝั่งมีสองแถบถนนผ่ากลางเพื่อน หน้าก็จะย้อนแสงเนาะ ครับเดี๋ยวไปดูทางท้ายนะว่าจะรกขนาดไหนเพื่อน อันนี้มันก็ประมาณ นี่นะเพื่อน นี่นะเพื่อนๆทางท้าย ท้ายไร่ลุงน้อยอ่ะมันก็สูง สูงเกาะไหนต่ำๆอ่ะเพื่อนสูงมากเลยนะ ถ้าเกาะไหนนั่นก็เกาะไหนเป็นเนินๆนะน้ำไหลผ่านก็อย่างว่า รกเพื่อนท้ายรก เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ละ แถบนี้ก็ตรงไหนรกมากจัดให้ภรรยา ใช้มีดขอเฉาะออกหน้านะเขี่ยต้นด้วยเดินลำบากเพื่อนต้นแน่น นี่ก็เป็นอีกเจ้านะเพื่อนเนี่ย แปลงเนี้ย ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะยอดแดงน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะ มันขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีนี้อย่างนี้ทุกเจ้าเพื่อน ปีนี้แรง เดี๋ยวบ้านลุงน้อยนะ นั่นเพื่อนมี เอฟ ซี ถามมาเนาะ จากฟางกระต่าย ว่าบ้านลุงน้อยอยู่ที่ไหน บ้านลุงน้อยอยู่อำเภอขานุตำบลปากพุทราครับ พันนี้แบมหมดเลยเพื่อนนะ ไม่ได้คุยดูหัวเนาะ น่าจะเริ่มใหญ่แล้ว ลุงน้อยว่า ครับเดี๋ยวลุงน้อยฉีดยาก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันตอนขากลับอ่ะ เดี๋ยวถ่ายตอนวิ่งออกถนน ให้ดูเพื่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ลุงน้อยก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็หมดไป สองถังครับ ยังไม่เสร็จดีเลยยังเหลืออีกสัก ถังกว่าๆลุงน้อยฉีดแกวันละสองถังนะเพื่อน เพิ่งมาถึง เพื่อน พอละลั่นเลย วิ่งดีจังเลยวิ่งหน้าแน่เพื่อนนะ ห้าติดหกเลยนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้ เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจลุงน้อยและที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยนะครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็สวัสดีครับ